Hilux Vigo นะครับผม เครื่องเดิมๆแต่เจ้าของเก่าบอกไว้เลยว่าดูแลดีมากนะครับดูแลดีมากสภาพเครื่องรถใช้งาน เป็นรถใช้งานแน่นอนนะครับผมจะออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกไปได้เลยนะฮะไม่ว่าจะสดจะผ่อนนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับศูนย์รวมรถมือสองนะที่ใหญ่ที่สุดและมีคุณภาพที่สุดนะครับผมวันนี้อยู่กับออฟนะครับผมวันนี้จะพามาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถดีรถบ้านนะครับผมใครที่สนใจหารถมือสองอยู่นะครับเป็นรถใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะครับเชื่อมั่นได้เชื่อถือได้นะครับต้องที่นี่นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวจะพามาชมกับรถข้างหลังผมนี้นะฮะเป็นรถกระบะนะครับผม เป็นรถกระบะใช้งานนะครับเป็นรถแคปนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นนะครับ TOYOTA HILUX VIGO นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ เป็นตัว G นะครับตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นรถปี 2005 นะครับผมนะฮะ2005 นะครับอายุอาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าสภาพรถสวยงาม นะครับผมสภาพรถสวยงามนะครับราคาเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับรถคันนี้ใครอยากได้นะฮะผ่อนสบายนะครับดูรอบคันนะครับเป็นรถแคปนะฮะเป็นเครื่อง 3,000 DDI นะครับผม เป็น Toyota Hilux Vivo Toyota Hilux Vigo นะครับผม ตัวนี้ ดูภายนอกนะฮะตัวนี้สีอาจจะมีทำมาบ้างนะฮะแต่บอกไว้เลยว่าเป็นรถที่รถบ้านนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะฮะอาจจะมีทำถลอกทำ เก็บสีเก็บเนียน นิดนึงนะครับผมนะฮะแถมให้นะฮะตัวนี้จะเป็นแม็กนะครับผมดูตัวนี้ไปดูแม็กสปอร์ตไปเลยนะครับผมยางใหม่ตัวนี้เป็นยางใหม่นะครับยางยี่ห้อมิชลินนะครับยี่ห้อมิชลินปี 2000 นะฮะ 2020 นะครับทั้ง 4 เส้นยางใหม่นะครับตัวนี้เปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะครับผมกับโตโยต้าคันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถแคปนะฮะแคปกว้างกระบะบรรทุกได้เยอะนะครับใครที่สนใจเป็นรถเก่าๆ ที่คุณภาพบ้านๆนะฮะตัวนี้ คุณภาพไม่เก่าแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในนะครับผม มาดูภายในกันเลยตัวนี้เป็นเดิมๆหมดเลยนะภายในเดิมๆเลยบอกว่าเดิมๆนะครับตัวนี้จะเป็นสีครีมนะฮะกระจกไฟฟ้า นะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็ก นะครับ มีปุ่ม control ต่างๆนะฮะ ชมภายในกันได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นรถแคปนะฮะแต่ข้างในกว้างขวางนะครับสีครีมเบาะ เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแต่ข้างหลังจะ เบาะนั่งจะเป็นหุ้มหนังแท้เดิมๆนะครับจากโรงงาน นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะเรามาดูว่ารถปี 2005 สภาพเครื่องจะเป็นยังไงนะครับสตาร์ทง่ายยากยังไงมาดูกันนะทีนี้บอกเลยว่าคัดเป็นรถบ้านจริงๆนะครับคุณลูกค้าครับแม้จะเป็นรถกระบะปี เยอะนะครับปีเยอะแต่เราคัดเป็นรถบ้านนะฮะถ้ารถใช้งานวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนที่นี่ โอเคครับฟังเสียงนะฮะสตาร์ทติดง่ายนะครับตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆไม่มีทำอะไรเลยนะฮะเครื่องเดิมๆแต่เจ้าของเก่าบอกไว้เลยว่าดูแลดีมากนะครับดูแลดีมากสภาพเครื่องรถใช้งานเป็นรถใช้งานแน่นอนนะครับผม รถปี 2005 แต่เรามาติดจอให้อันนี้แถมให้คุณลูกค้าเลยนะฮะ เราให้เข้ากับยุคสมัยนะครับตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีน นะครับสามารถเล่นเครื่องเสียงเล่นอะไรได้เลยนะครับผม นะเชื่อม บลูทูธได้นะครับผมมีนำทางนะฮะมีวิทยุ มีเล่นวิดีโอได้อันนี้เป็นจอ Android Touch Screen นะครับผม ระบบแอร์นะฮะยังเย็นเหมือนเดิมใช้ได้มีติด USB ให้นะครับสามารถเสียบจะเป็นกล้องหน้ารถหลังรถนะฮะหรือว่าจะชาร์จมือถือนะชาร์จไฟก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าถ้าได้คันนี้ไปนะก็จะมีช่องเก็บของอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับเบาะผ้ายังเดิมๆนะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ5เกียร์ นะครับช่องเก็บของโอเค อันนี้เป็นภายในนะครับ ส่วนเลขไมล์เรามาดูเลขไมล์นะฮะรถปี อาจจะปีเก่าหน่อยปีลึกหน่อยนะฮะแต่รถก็ยังตามสภาพครับเครื่องยังดีโอเคเลขไมล์จะอยู่ที่ 364,869 กิโลนะครับผม 364,869 กิโลนะฮะอย่าเพิ่งตกใจนะฮะอย่าเพิ่งตกใจเพราะรถตัวนี้เป็นรถปี 2005 นะครับผมรถปี 2005 เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันแล้วมาเทียบกับราคาว่า แบบนี้โอเคไหม จะคุ้มหรือไม่นะฮะถ้าลูกค้าได้ไปนะครับผม เรามาดูข้างหน้ากันเลย นะครับ การเลือกรถนะเลือกบ้านนะฮะต้องไว้ใจที่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม เพราะตัวนี้มี เราจะติดโช้คค้ำให้นะครับไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเวลาเอาลงก็ค่อยๆเอาลงนะครับตัวนี้ นะครับช่วยซับแรงนะฮะจะเป็นโช้ค นะครับติดไปให้คุณลูกค้าเลย อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมตัวกรองตัวนี้ทำความสะอาดให้ใหม่นะฮะดูสภาพเครื่อง D4D นะครับ บางจุดนะฮะยังไม่ได้ขยับน็อตไม่ได้ขยับอะไรเลยดู mark สี mark อะไรยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะเพจ รถ ก็ยังตัวเดิมนะครับดูด้านข้างน็อต นะฮะอันนี้ดูนะครับแผ่นเพจก็ยังอยู่ติดอยู่เหมือนเดิม นะครับตรงรุ่นรถบ้านแท้แน่นอนเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแบตให้นะครับแบต น้ำมันเครื่องน้ำยาต่างๆนะที่เป็นของเหลวอันนั้นต้องเปลี่ยน ไม่ว่าจะรถปีไหนยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่พวก เครื่องนะฮะตัวเครื่องตัวนี้ยังเป็นเดิมๆเป็นรุ่นเดิมๆนะฮะจากที่เราสตาร์ทให้ดูเมื่อกี้ยังสตาร์ทง่ายเครื่องนิ่ง นะครับผม โอเคฝากไว้ด้วยนะครับกับรถกระบะคันนี้นะครับผมเป็นรถ วีโก้นะฮะอาจจะเป็นรุ่นแรกๆหน่อยนะครับแต่ว่า เป็นรถมือเดียวนะครับเครื่อง ถือว่าโอเคมากนะครับผมเป็นตัว 3,000 นะฮะ สำหรับราคาตัวนี้นะฮะสำหรับราคาตัวนี้ฟังให้ดีเลยนะครับผมแค่ 229,000 บาทนะครับจัดโปรให้เลย 229,000 บาทเอาคันนี้กลับบ้านไปเลยนะครับผมจะออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกไปได้เลยนะฮะไม่ว่าจะสดจะผ่อนนะฮะถ้าเป็นผ่อนจะอยู่ประมาณที่ 4,000 น่าจะประมาณ 4,000 นิดๆนะครับ 4,000 ไม่เกินนี้แน่นอนนะฮะคุณลูกค้าครับ 4,000 ไม่เกินนี้แน่นอน รถ เครื่องสมรรถนะทุกอย่างโอเคดีมากแถมหน้าจอ แม็กยางนะครับให้คุณลูกค้าใหม่ราคาแค่ 229,000 บาทคุ้มแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ วีโก้คันนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถนะครับเป็นรถมือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับผมติดต่อเข้ามาที่ออฟได้เลยนะครับ 088-246-7614 088-246-7614 ยินดีให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับอยากได้รถรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับแต่รถไฟฟ้าจะเป็นมือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมือสองรถเก๋งรถครอบครัว SUV กระบะนะครับ 4 wheel นะฮะที่นี่เรามีที่สำคัญที่นี่เราเน้นคุณภาพนะครับคัดเป็นรถบ้านนะฮะรถชมหนักน้ำท่วมไม่มีแน่นอน นะฮะเน้นรถที่มาจากมือบ้านจริงๆนะครับนะฮะเพื่อ คุณภาพให้กับคุณลูกค้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาได้เลยนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะฮะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับนะเข้ามาได้เลย8 โมงเป็นต้นไปนะฮะมาหรือว่าจะติดต่อเข้ามาออฟ หาออฟก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะพาดูรถมาทดลองขับอย่างนี้หรือว่าปรึกษาเรื่องการออกรถเอกสารต่างๆนะครับโทรมาได้เลยนะครับผมหรือเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าไม่อยากจะพลาดนะฮะรถดีๆรถสวยๆนะฮะจะมารีวิวให้ชมนะครับคุณลูกค้าครับกดติดตามไว้เลยที่ YouTube นะฮะ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือสื่อต่างๆนะฮะเราจะมีรถรีวิวลงให้ทุกวันนะครับจะเป็นรถรุ่นไหนเข้าใหม่นะครับเป็นตัวไหนแล้วก็โปรโมชั่นอะไรนะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ไม่ผิดพลาดแน่นอนนะครับสำหรับคันหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งนะฮะรอติดตามกันนะครับออฟจะเอารถดีๆมาให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะเดี๋ยววันหน้าเจอกันนะครับกับคันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ